สำหรับมือใหม่มือเก่าที่ยังไม่รู้วิธีการทำปุ๋ยบำรุงนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตการ แตกใบแตกหลอด อย่าลืมนะทุกคนยิ่งเราใช้ประจำสม่ำเสมอนะครับผม บอนสีเราเนี่ยก็ยิ่งจะแข็งแรงนะเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยมดจะจับจองกระถางเรานะครับ
ครับ
เหมือนจับจองที่ดินเลยนะ สวัสดีครับ FC ทุกคนวันนี้กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับ ในการบำรุงบอนสีวันนี้นะครับ จะใช้การทำปุ๋ยง่ายๆนะครับ แล้วก็หาได้ด้วยงบไม่ถึง 10 บาทนะครับ ผมก็อย่างที่บอกว่า1ซอง 1 ช้อนนะครับ ก็สามารถทำให้บอนเรา ใบแข็งแรงไม่เหี่ยวไม่เฉาเร็วนะครับ แล้วก็แตกหลอดได้ดีนะครับ เราจะใช้อะไรนะครับ ตามมาดูกันนะครับผม ปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็ได้ทำมาสักพักแล้วนะ ก็ จะให้ confirm ก็ต้องมาทำให้ FC ดูอีกรอบนะว่าแนะนำเลยเอาไปใช้นะครับ ก็คือจะแตกหลอดได้ดีนะครับผมเห็นไหมเนี่ย เห็นปะ แตกกอแตกอะไรแทงหน่อใหม่อะไรใหม่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะผมก็ลองใช้มาสักพักนี่เห็นไหม ก่อนจะมา confirm แล้วก็พาเพื่อนๆไปทำนะ ถึงจะ ทำได้นะให้แอดมินเอาบอนที่บ้านแอดมินเนี่ยแหละ พีชีพไปก่อนว่ามันได้ผลไหมมันอะไรยังไงนะครับ ดูเห็นไหมนู่นนู่นนู่น อ่ะปะเราไปทำปุ๋ยกันไปผสมง่ายๆว่าใช้อะไรนะครับ วันนี้1ซองนะครับ1ซอง1ช้อนก็จะมีเนสกาแฟนะครับ ใช้รสไหนก็ได้นะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังจะต้องใช้นะครับควบคู่กับสิ่งพวกนี้นะครับทำไมถึงต้องใช้ เพราะว่าในดินยังมีมดนะครับ หลังจากที่ผ่านฤดูฝนไปแล้วนะ มดมันทำรังอยู่ในดิน เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ช่วยนะครับ เป็นตัวช่วย แล้วก็ยังเป็นแร่ธาตุสารอาหารได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ผงชูรสนะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบรากนะครับ ของบอนสีนะครับ เจริญได้ดีงอกได้ดีสำหรับบอนใครที่มีการผลัดใบทิ้งใบไปยุบหัวไปนะครับ ผมแนะนำนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็นกะปินะครับนี่กะปิอย่างที่เรารู้กันนะครับ มีแร่ธาตุสารอาหารเยอะนะครับผม ใครไม่มีกะปิก็สามารถใช้น้ำปลาร้าแทนได้นะครับ ตัวนี้อุดมคุณค่าไปด้วยสารอาหารที่ดีและเหมาะกับบอนสีเรามากๆนะครับไปเราไปลงมือผสมกันในอัตราส่วนที่พอเหมาะนะครับ และก็ยิ่งใช้ประจำสม่ำเสมอยิ่งเห็นผลนะครับ ถ้าใครขี้เกียจทำปุ๋ยพลังเทอร์โบ หรือใครทำใครเหม็นข้าวไข่อะไรอย่างนี้ ใช้สูตรนี้แทนก็ได้นะครับ การผสมก่อนอื่นนะครับ เตรียมน้ำมานิดหน่อยก่อนนะ แล้วเราก็จะต้องละลายเครื่อง สิ่งพวกนี้ให้ละลายน้ำนะครับ ผงชูรสเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะนะครับผมแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับกาแฟนะครับที่ช่วยในการไล่มดไล่แมลงในดินนะครับ นี่ได้ดีเลยนะทุกคนนี่ แล้วก็นะครับขาดไม่ได้นะครับก็คือกะปินะครับผม1ช้อนโต๊ะนะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน เราต้องละลายของพวกนี้นะครับให้เข้ากันเป็นอย่างดีก่อนนะครับถึงจะนำไปเจือจางกับน้ำนะครับสำหรับน้ำวันนี้นะผมใช้ในอัตราส่วนเท่าเดิมนะครับสำหรับสวนบอนสีของผมนะ5 ลิตรนะครับผมน้ำถังหนึ่งนะครับนี่เราก็ละลายไปคนไปบอกเลยว่าการทำปุ๋ยสูตรนี้ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นคาวของไข่ที่ผมเคยทำผมก็ลืมแจ้งไปนะครับว่าปุ๋ยพลังเทอร์โบแบบที่เร่งแตกหลอดได้ดีนะตัวนั้นใช้ได้ผลมากแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นคาวของไข่ไก่นะครับ หลังจากเราละลายเสร็จแล้วนะครับเราก็เทลงกับน้ำ5 ลิตรแบบนี้เลย นี่ เท่านี้เลยนะครับเราก็จะได้สูตรปุ๋ยบำรุงง่ายๆนะครับที่จะทำให้บอนสีเรานะครับเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วก็ใบไม่เหี่ยวเฉาเร็วนะครับในช่วงฤดูหนาวนี่รอดแน่ๆนะครับผมก็นำมารดแบบนี้เห็นไหมนี่ รดไปเลยนะครับทุกคนสัปดาห์ละ2 ครั้งก็ได้นะยิ่งดีเลยยิ่งหรือจะใช้เป็นสูตรปุ๋ยประจำสม่ำเสมอก็ได้นะครับปุ๋ยสูตรนี้นะใครที่ สำหรับมือใหม่มือเก่าที่ยังไม่รู้วิธีการทำปุ๋ยบำรุงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตการ แตกใบแตกหลอดใหม่แตกหน่อใหม่ของบอนสีนะผมแนะนำให้ลองดูคลิปทุกอย่างเลยย้อนหลังนะที่ผมเคยทำไว้นะครับ มันเห็นผลมากๆเลยนะครับทุกคน คือแอดมินน่ะมีการตัดลิใบทิ้งนะครับตอนนี้เขาแตก ยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้นมันไม่สวยมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้ต้นกระถางนี้ก็คงจะต้องได้ตัดทิ้งนะครับแต่ว่าขอใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาก่อนนะครับช่วงนี้ อย่าลืมนะทุกคนยิ่งเราใช้ประจำสม่ำเสมอนะครับผม บอนสีเราเนี่ยก็ยิ่งจะแข็งแรงนะครับใบก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉาเร็วนะครับแถมยังช่วยเจริญเติบโตในเรื่องของการแตกหลอดแตกกอนะครับผม แทงใบใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ยังช่วยไล่พวกมดเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ยในดินหลังช่วงฤดูฝนด้วยนะ ที่มดจะทำรังนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ยิ่งช่วงนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยมดจะจับจองกระถางเรานะครับเหมือนจับจองที่ดินเลยนะ เนี่ย เราก็รดนะครับด้วยการ ใช้ กับเนสกาแฟเนี่ยกลิ่นของกาแฟเนี่ยพวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบมากนะครับ เรารดไปนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับทุกคนเห็นผลมากๆนะครับผมอยากได้บอนที่แตกหลอดเร็วๆแบบเนี้ยเห็นไหมผมไม่อยู่3 เดือนแต่เริ่มบำรุงเนี่ยเห็นไหมแค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับก็เห็นผลแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะกดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเอาคลิปเอาเทคนิคเอาอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย